วิโรจน์ รอดเด่นครับ ชื่อเล่นชื่อบัสครับ เป็นคนอารมณ์ดี ขี้สงสัย
ชื่อจิรัฐยารอดเด่นค่ะ ชื่อเล่นชื่อจิ เป็นผู้หญิงที่ดูเหมือนยิงแต่น่ารักใจดีนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งง่ายยิ่งทรงพลัง
ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งง่ายยิ่งทรงพลัง น่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เพราะว่าไม่เคยเจออากาศหนาวๆ เจอหิมะอย่างนี้มาก่อนก็เป็นสิ่งที่รู้สึกดีและประทับใจมาก
ก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ถ่ายรูปทุกรูปสวยมากค่ะ
ปัญหามันก็คือเส้นทางเดียวกันกับความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเวลาเจอปัญหาครับก็ต้องยอมรับและก็เดินหน้าต่อ
ก็ต้องกลับมาปรับทัศนคติตัวเองเวลามีปัญหาในการเจออุปสรรคก็คือคิดบวกค่ะ อย่างองค์รวมค่ะ
ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ เพียงแค่ตั้งเป้าหมาย ไม่ว่าคุณจะล้มลุกคลุกคลานอะไรยังไง แค่เพียงคุณลุกขึ้นมาแล้วสู้ต่อ แล้วความสำเร็จก็จะเป็นของทุกคนครับ
ในการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในธุรกิจ แอมเวย์ ให้คุณพยายามใช้ความพยายามเท่านั้นนะคะ คุณทำได้แน่นอนค่ะ